สำหรับจุดนี้นะก็จะเป็นจุดสำหรับถ่ายรูปออกมาค่อนข้างจะสวยมากเลย ก็คือ background ข้างหลังนี่ก็จะเป็นเขาหน่อ ฝั่งโซนที่เราสามารถขึ้นไปยังจุดชมวิวสูงสุดได้ตรงนู้นตรงที่มีธงอ่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เขาหน่อนะ จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้เราจะมาตามรอยที่เขามาเจอพญาวานรนี่อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์อยู่ที่เขาหน่อ อยู่ที่ตำบลบ้านแดนอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์นะ นี่เขาหน่อ วันนี้มาเที่ยวบ้านปู่กับย่านะ นี่อยู่ตรงนี้เลยเขาหน่อ เราไปดูลิงกันมาแล้วใช่ไหม ได้ลงไปดูลิงไหม ไม่ได้ลงนะ กลัวลิงนะ <laughs> เดี๋ยวเราพาไปเดินบริเวณจุดที่เขานิยมมาถ่ายรูปกัน นี่ก็อยู่ในจุดนี้เลย จุดตรงทางเข้านะ อยู่ถนนสายเอเชียทางที่จะขึ้นเหนือ เราก็ มาเยี่ยมชมมาเที่ยวซื้อของผลิตภัณฑ์จากชาวบ้านได้เลย นี่นู่นสวยงามมาก ตอนนี้เราก็มาดูผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านเขาเอามาขายกันก่อน นี่มีจุดนั่งชมวิว จุดนั่งซื้อของ นั่งกินตามร้านอาหารได้เลยนี่ของกินมากมายเลย นี่นะครับ นี่มีทุกอย่างเลย คือถ้าใครจะเลี้ยงลิงต้องไปที่บริเวณวัดนะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูบริเวณวัดเขาหน่อก็จะมีลิงเต็มเลย แล้วก็มีอาหารลิง ส่วนตรงนี้จะเป็นอาหารคน นี่คนที่จะมาเที่ยวจะมาถ่ายรูปมาเช็คอินนู่นอยู่ตรงนู้นจุดเช็คอิน เขาหน่อเขาแก้วอยู่ตรงนู้นเลย นี่บริเวณทางเข้าทางด้านหน้านี่สำหรับคนที่จะมาเที่ยวก็มาซื้อของได้เลย นี่ มีร้านกาแฟร้านอาหารต่างๆ มากมาย ห้องน้ำครบทุกอย่างนะ เนี่ยของกินเยอะมากเลยสำหรับตรงช่วงทางเข้าจุดที่เป็นโซนร้านอาหารนะ นี่ไก่ยงไก่ย่าง ลูกชิ้นปลาหมึกย่างมีหมดเลย เรียกได้ว่าถ้ามาช่วงเย็นนะ ช่วงเวลาช่วงประมาณ 5-6 โมงเย็นเนี่ยแดดกำลังไม่ร้อนเนี่ยบรรยากาศดีมากเลย อาหารของกินครบเลย นี่ เขาหน่อตรงนี้ ฝั่ง ทางขวามือนี่ก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่ามีถ้ำค้างคาวนะ ช่วงเย็นๆช่วงประมาณ พระอาทิตย์ตกดินเนี่ยจะมีค้างคาวออกมาเต็มเลยทางฝั่งภูเขาฝั่งขวามือแต่ว่าทางฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ลิงอยู่อาศัยเยอะจะเป็นช่วงวัดเขาหน่อ ก็จะมีจุดเช็คอินเดี๋ยวพาต้นหอมไปดู ก็จะพามาดูในส่วนของร้านค้าขายก่อน เยอะเยอะมากเลย เนี่ยน้ำมะพร้าวมีครบเลย ต้นหอมกินอะไร กินน้ำมะพร้าวปั่น กินน้ำมะพร้าวปั่นอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ไม่ได้กินนะ นี่เต็มเลย เนี่ย ช่วงร้านอาหารนี่ก็จะยาวประมาณ100 เมตรได้ ยาวมากๆเลยนู่นตรงไปนู่นก็จะเป็นโซนของวัดเขาหน่อใครจะไปเลี้ยงลิงก็ไปได้เลย เนี่ยภูเขา โซนนี้ก็จะเป็นโซนฝั่งซ้ายมือนะเวลาเราเข้ามาจากถนนสายเอเชียตรงนี้จะเป็นโซนฝั่งซ้ายมือที่เป็นโซนของวัดเขาหน่อแล้วก็ถ้าใครอยากจะ ขึ้นไปจุดชมวิวสูงสุดก็มีนู่นนะสังเกตทางบนยอดนนก็จะมีทางขึ้นเข้าไปตรงบริเวณธงเลยนะมีบันไดขึ้นตรงฝั่งวัดเขาหน่อขึ้นไปได้เลย ไปเลี้ยงลิง ไปขึ้นไปจุดสูงสุดก็มาในฝั่งของโซนซ้ายมือได้เลย นี่ ถ้าเป็นด้านบนเนี่ยวิวสวยมากแต่ว่าคงเดินขึ้นไปไม่ไหวนะเขา ต้นหอม ดูชมวิวทางด้านล่างแล้วก็ฝั่งซ้ายมือตรงนู้นเนี่ยฝั่งข้ามต้นไม้ตรงนู้นก็จะเป็นจุดที่ค้างคาวอยู่อาศัยเยอะช่วงเย็นๆถ้าใครจะมาดูค้างคาวออกจากถ้ำก็มาได้เลย นี่ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่ เขาชอบมาเช็คอินกันนะเขาหน่อเขาแก้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงเย็น ยังร้อนอยู่เลย เนี่ยมาถ่ายรูปตรงนี้สวยมาก นี่สำหรับจุดนี้นะก็จะเป็นจุดสำหรับถ่ายรูปออกมาค่อนข้างจะสวยมากเลยก็คือ background ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นเขาหน่อ ฝั่งโซนที่เราสามารถขึ้นไปยังจุดชมวิวสูงสุดได้ตรงนู้นตรงที่มีธงอ่ะ เนี่ยเรามาถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยสวยมากก็จะมี เป็นสะพานเป็นสกายวอล์กไปให้เลย เนี่ยไปเช็คอินตรงไหนได้หมดเลยวิวสวยมากตรงนี้จะเป็นที่โล่ง แล้วก็ถ่ายรูปเข้าไปเห็นตัวเขาหน่อ แล้วก็จะมีตัว หนังสือสำหรับเข้าไปนั่งเนี่ยเขาหน่อเขาแก้วตรงนี้เข้าไปนั่งที่ตัวหนังสือแล้วก็ถ่ายรูปออกมาได้เลย ตรงนี้ก็ยังร้อนอยู่ จะเป็นช่วงเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนี่ตรงนี้เขาทำร้านแบบ ดูดีมากอ่ะ สวยเลยอ่ะ แล้วก็จะมี แบบว่า คนที่เขารับจ้างถ่ายรูปก็มีนะ <laughs> ใครไม่มีกล้องถ่ายรูปหรือว่าถ่ายรูปออกมายังไม่มืออาชีพก็จ้างมืออาชีพเขาถ่ายได้เลยเนี่ย ได้หมดเลย แต่ว่ามาเล่นบอลไม่ได้นะมาเล่นกีฬาไม่ได้นะจะเป็นจุดเช็คอินสวยงามเฉยๆสวยสวยมากเลยเขาหน่อ นี่ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราสามารถมองเห็นเลย ทั้งสองฝั่งเนี่ยฝั่งซ้ายฝั่งที่เราจะไปเลี้ยงลิง แล้วก็ฝั่งขวาตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่ ค้างคาวจะออกนู่นสังเกต จะมีถ้ำอยู่ถ้ำค้างคาวเห็นไหม นู่นน่ะจะเป็นหน่ว กลมๆอยู่นู่นน่ะจะเป็นถ้ำค้างคาวเดี๋ยวช่วงประมาณ ใกล้ๆมืดแล้วค้างคาวก็จะเริ่มออก เนี่ยสำหรับจุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งรับประทานอาหารนะถ้าใครจะซื้อของกินที่อยู่บริเวณริมถนนน่ะเขาก็จะมีจุดที่เราสำหรับ นั่งรับประทานอาหารได้ฟรีเลยนี่วิวดีมาก นี่ตลอดแนวยาว ตามโซนร้านอาหารเลยนี่ เลือกนั่งได้เลยนั่งฟรีนะครับไม่เสียตังค์แล้วก็ชมวิว ในส่วนของเขาหน่อได้แบบสวยงามเลย ก็ทำไว้ดีมากเลย ก็เรียนเชิญนะถ้าใครจะมา เขาหน่อเขาแก้วอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ อยู่ที่อำเภอบรรพตพิสัยนี่เอง ตั้ง Google Map มาได้เลย สวยงามมากก็ลองมาดูเผื่อใครจะเห็นพญาวานร ตามที่เป็นข่าวที่เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วนะพญาวานรเขาบอกว่าเขาถ่ายรูปกันได้บริเวณจุดสูงสุดของเขาหน่อ ก็ถ้าใครอยากจะมาเห็นหรือว่าอยากมาเห็นกับตาว่าพญาวานรมีจริงหรือเปล่าก็ลองมาดูที่เขาหน่อ จังหวัดนครสวรรค์อำเภอบรรพตได้เลย เป็นไง ได้เห็นพญาวานรไหม เห็นไหมนี่ไงพญาวานรอยู่ข้างหลังนี่ไง <laughs> ตัวอย่างใหญ่เลย นี่ พญาวานรหนูรู้ไหมว่าเขาอยู่ภูเขาลูกไหน ฝั่งขวาหรือว่าฝั่งซ้าย พญาวานรที่เขา ตามข่าวอะเมื่อ 2-3 ปีเนี่ยที่เขามาถ่ายรูปเห็นพญาวานรติดเราก็มาดูให้เห็นกับตาเลยไปถ้าใครจะมาก็มาได้นะเขาหน่อเขาแก้ว จังหวัดนครสวรรค์นะอยู่ อำเภอบรรพตพิสัยนี่เองเดี๋ยวเราแปะแผนที่ไว้ด้านล่างคลิปนะใครจะมาก็มาเที่ยวกันได้เลยสวยงามมากเขาหน่อเขาแก้ว วันนี้กลับดีกว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย